ขอบคุณครับ กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่รู้จะหยิบอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย ดูไม่ทันเลยนะพี่อ้อย
ทำเนียนเชียว
<laughs> อืมหอมมากเลย นมเวลาจะเตรียมเนี่ยหอมหอม เออ เผื่อกั้นใจลุ้นตาม <laughs> เพราะว่ากาแฟสดเขาจะค่อยๆไหลนะครับ อืม ดูฟองกาแฟสด สวยไหม
เอาจริงๆพี่อ้อยยังไม่เก่งเรื่องกาแฟสดนะ
ครับ นี่ขนาดยังไม่ค่อยเก่งนะ
พี่อ้อยยังไม่ค่อยเก่ง
<laughs> ลูกค้าติดงอมแงมมานะพี่อ้อย กาแฟสด อันนี้พี่อ้อยทำเป็นกาแฟร้อน
ต้องทำชิมบ่อยๆแล้วค่ะกาแฟสด
ครับ โอ้ อันนี้เรียกเมนูอะไรครับพี่อ้อย
คาปูชิโน่เย็น
เย็นที่ไหนล่ะพี่อ้อย
คาปูชิโน่แล้วค่ะ
<laughs> คาปูชิโน่ร้อนนะครับ ชื่อนะถูกใช่ไหมพี่อ้อย แต่ชนิดนี่ไม่ถูก เบอร์แล้วนะพี่อ้อยผมมา <laughs>
ตากล้องถามบ่อยนะคะโกหกเนียนๆไปเผื่อตากล้องไม่รู้
จริงหรือเปล่า ผมว่าพี่อ้อยลืมจริงๆอ่ะตะกี้ <laughs> นี่คาปูชิโน่ร้อน ต้องเป่าก่อนทานด้วยนะครับ ร้อนมาก
ร้อยเดี๋ยวรอลูกค้ามารับ พี่การมาแล้วเด้อ อันไหนดีคะ ค่ะ
มะนาวสดๆเลยนะครับ พี่อ้อยนี่ล้างผลมะนาวได้ผิวเกลี้ยงมากเลย
ขอบคุณค่ะ
นวลมากเลยนะครับ ดูเพลินๆอีกนึกว่าผลไม้ปลอมมาเลยพี่อ้อย <laughs> ล้างมะนาวได้เกลี้ยง พี่อ้อยเดี๋ยวลูกค้ามาเอานะครับ
ค่ะ
ดูนี่พี่อ้อยค่อยๆมัด
เพราะมันเป็นโซดา
อืม ว่าอยู่พี่อ้อยดูค่อยๆมัดมากมัดแบบทนุถนอม <laughs> เพราะว่าเป็นแบบโซดานี่เองนะครับ มัดแรงไม่ได้ เดี๋ยวแก๊สจะพุ่ง คาปูชิโน่ โอ้วันนี้ ช่วงนี้เราได้เห็นแบบคาปูแบบแยกน้ำ คาปูแบบร้อนนะ อันนี้ก็เป็นคาปูแบบเย็นนะครับ
ห้า
ลูกค้าพี่อ้อยในสวนข้างบนร้านก็ นั่งทานกาแฟพี่อ้อยแบบฟินเลยนะครับ <laughs> กาแฟร้อน
วันนี้มือพันกัน รู้ตัวเองเลยนะคะมือพันกันมากวันนี้
ใจเย็นๆพี่อ้อย
ใจเย็นอยู่นะ
ค่อยๆทำไม่ได้นะ
แต่ว่ามันจะเป็นวันของมัน
<laughs> ถ้าวันไหนลนก็ลนทั้งวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หอมมากนะครับ แก้วเล็กๆที่กลั่นออกมาใหม่ๆนะ นี่ มัคคิอาโต้คาราเมล
เอามาเชียร์ต่อ
พี่อ้อยแตะคาราเมลตอนไหนไม่รู้นะผมดูไม่ทันนะครับ <laughs> พี่อ้อยแตะแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เออ ดูไม่ทันนะครับ อืม คาราเมลมัคคิอาโต้ หน้าตาสวยๆ บรรยากาศหน้าร้านพี่อ้อยฮะ อืมรถติดนะครับ ทางเส้นโนน แต่หน้าร้านพี่อ้อยนี่โล่งนะครับ จอดได้สบายเลยนะครับ น้องแต่งตัวน่ารักจัง เห็ดอุปุอยู่ <laughs> น่ารักไหมพี่อ้อยวะ จะไปโรงเรียน
ไม่ค่อยเห็นน้องยิ้มนะคะ
ตอนเด็กๆนี่แม่ให้ไปโรงเรียนแต่เช้านะครับ ไปก่อนครูด้วยบางที พอโตขึ้นมาไปสาย
ค่ะ
ไปสายจนรู้จักกับครูฝ่ายปกครอง <laughs> ตอนมปลายนะพี่อ้อย ตลกตลก ตอนเด็กๆนี่ไปเช้าเช้า
ทำไมเป็นคนอย่างนั้นล่ะคะ
<laughs> ไปทำเวรด้วยดิ เรามีเวรทำความสะอาดเนาะ เออ
ทำไมเป็นคนอย่างนั้น
<laughs> พี่อ้อยลาเต้แก้วหนึ่งได้นะครับ
จ้า
ได้ครับ เรียกทำเหี้ยอะไรครับ
เอาไปน้ำแม่
ครับตั้งใจขึ้นไปครับ
นี่ค่ะ
เอาคือหอมเนี่ย
แจ้งหัวมั้ง
มีวันให้ผู้สาวเลย พี่ปุ๊กพี่ปุ๊กเรียกตัวแต่เช้าเลย ไม่รู้ตื่นเต้นอยู่นี่น่าจะเป็นพวกถ่ายอะไรสักอย่าง สองแก้วนี่เจ็ดสิบใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ
สองแก้วเจ็ดสิบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ครับ พี่อ้อยลูกค้าจ่ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราเป็นเด็กรับเงินในพี่อ้อยแล้วนะครับ <laughs> อันนี้เป็น น่าจะเอสเปรสโซ่ไหมพี่อ้อย
ใช่ค่ะ
เอสเปรสโซ่
เอสเปรสโซ่เย็นหวานน้อย
ครับ หอมมาก กาแฟสดพี่อ้อย ยาวๆเลยนะครับ พี่อ้อยเสียงโทรศัพท์
ขอบคุณค่ะจ้า ขอแก้วหนึ่งพอดีค่ะเดี๋ยวเขากลับ นะจ๊ะ
อันนี้เราจะใช้หลอดเล็กนะครับ อืม นี่ค่ะ
น้องคนนั้นเขาสั่งอะไรครับ
ลาเต้เย็นค่ะ
ลาเต้อ๋อ
ครับ หยิบได้เลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ๊ะเหมือนกันเลย
<laughs> ครับ สีคล้ายกันลูกค้าถ้าจะงง <laughs> ก็จะวิ่งไปบอกก่อนไหม พี่อ้อยวิ่งไปบอกลูกค้านะครับ ก็ลูกค้าแยกแก้วไม่โดน พี่อ้อยส่งผิดออเดอร์แล้วหนึ่ง
ใช่ค่ะ ที่ว่าลูกค้าผู้ชายสั่งสองแก้วพี่อ้อยก็เลยทำเป็นสองแก้ว
ครับ ครับ
ดีนะคะที่อีกคันหนึ่งสั่งเป็นเอสลาเต้เหมือนกัน
อืม ดีอยู่พี่อ้อยแก้ไขทันนะครับ
ใช่ แก้วปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย
แก้ตะกี้ที่ผมไปส่งให้ถูกอยู่ใช่ไหมพี่อ้อย
ถูกค่ะถูก
ถ้าไม่ถูกนี้ผมแย่เลยนะ
เพราะว่าลูกค้าบนรถสั่งเอ่อ
ลูกค้าก็
เอสเปรสโซ่เย็นสองนะคะ จริงๆสั่งแก้วเดียว
แก้วนี้จะเป็นลาเต้
ใช่ค่ะแก้วนี้จะเป็นลาเต้
ครับ ลูกค้าจ่ายตังค์แล้วนะพี่อ้อย
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมเสิร์ฟให้นะครับ
ค่ะ
ช่วยช่วยกันหน่อย พี่อ้อยจะได้ อ่า โทรกลับลูกค้าอีกสายหนึ่งนะครับ
ลูกค้าน่าจะบอก ไม่เอาแล้ว
<laughs> ต้องรีบโทรกลับ เดี๋ยวลูกค้าเปลี่ยนใจ ถ้าถ่ายไปถ่ายมาแดดพี่อ้อยหายไปละ แป๊บเดียวนะเนี่ย แต่ดอดแดดนี่ส่องผมนะครับ <laughs> เสิร์ฟลูกค้ากันได้แล้วครับ ขอบคุณครับ
อันนี้คือลาเต้เนาะ
ครับ พี่อ้อยของพี่เอกด้วยนะ เสร็จรัวๆเลย นะ เดี๋ยวพี่อ้อยไปเขียนออเดอร์สักครู่นะครับ แล้วก็พี่อ้อยจะไปเติมกาแฟด้วย มันได้กาแฟหมด ด้านบน อันนี้ด้านในร้านพี่อ้อยนะครับ สองอย่างนี้พี่อ้อยจะใช้มานานมากเลยกระปุกเนี่ย เป็นน้ำตาลทรายแล้วก็ Coffee Mix นะ
ดีมาก แม่เจ้า
หนามากเลยพี่อ้อย ฟองกาแฟ
ดีมากคือแบบแน่นมากนะคะ
ถูกใจแม่ค้า
ติดใจแม่ค้าเลย
โอ้กลิ่นเข้มๆเลยนะครับแก้วนี้ กลิ่นหอมเข้มมากอะ หอมเข้มมากเลยแก้วนี้ ไม่ได้ผสมอะไรเยอะด้วยนะครับ อันนี้ อเมริกาโน่ ใช่ไหมครับพี่อ้อย อเมริกาโน่นะครับ
ลองชิมสักแก้วไหมคะตากล้อง
ใครที่ชอบแบบสายกาแฟคงฟินนะครับพี่อ้อย
เปลี่ยนเรื่องเลยนะคะ
<laughs> ขอบคุณนะครับ ทุกคนที่รับชมนะครับ ช่องเอกกองนะครับ แล้วก็ร้านพี่อ้อยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายแล้วครับ สวัสดีครับ
อเมริกาโน่กับต่อเลยค่ะ
สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ